ถามว่าเราขายดีไหมเราขายดี เห็นแต่ตัวเลขแต่เราไม่มีเงินเข้ามาเลยเราหยุดทำดีไหมอะไรเงี้ยค่ะ พอโตโยต้าเข้ามาเขาก็จะแนะนำหลักการควรจะบริหารจัดการยังไงให้มันเป็นรูปธรรมให้เป็นมืออาชีพเป็นระบบมากขึ้น
วิสาหกิจชุมชนผลิตและแปรรูปสละอาทิตย์ อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี เริ่มต้นจากการทำเล็กๆภายในครัวเรือน และเล็งเห็นว่าอนาคตสละอาจล้นตลาด จึงเชิญชวนกลุ่มผู้ปลูกสละที่มีแนวคิดเดียวกันมาจัดตั้งวิสาหกิจชุมชน ผลิตและแปรรูปสละอาทิตย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
เริ่มต้นครั้งแรกเรามาเริ่มต้นปลูกแค่สามสิบหกต้นเองครับหลังจากเราปลูกสามสิบหกต้นได้รับผลแล้วเราสั่งล็อตที่สอง ห้าพันต้นเลยครับก็เปลี่ยนสวนทุเรียนเป็นเป็นสวนสละเลยเทคนิคการดูแลของสวนเราก็ละเอียดอ่อนจนมาประมาณสักหกปีที่แล้วคนที่ปลูกสละด้วยกันแล้วก็แนวคิดของลูกๆว่าสักวันหนึ่งเราจะมีปัญหาเรื่องผลผลิตล้นตลาดก็ก่อให้เกิดวิสาหกิจชุมชนผลิตและแปรรูปสละอาทิตย์นะครับวันนี้เรามีอยู่ทั้งหมด สองหมื่นสี่พัน ต้นถือว่ามากที่สุดในภาคใต้นะครับ
ถามว่าเราขายดีไหมเราขายดีค่ะทำงานทุกวันนะคะวันหนึ่งมากกว่าสิบชั่วโมงเห็นแต่ตัวเลขแต่เราเราไม่มีเงินเข้ามาเลยอะค่ะเราหยุดทำดีไหมอะไรเงี้ยค่ะมีโตโยต้าโทรเข้ามานะคะจากโตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์เขาก็ถามว่าเนี่ยสนใจจะเข้าร่วมโครงการอันนี้ไหมจะเข้ามาพัฒนาธุรกิจอะไรเงี้ยเราก็โอเคไหนๆเราก็จะปิดแล้วลองดูก็ได้อะไรเงี้ยค่ะพอโตโยต้าเข้ามาเขาก็จะแนะนำหลักการควรจะบริหารจัดการยังไงให้มันเป็นรูปธรรมให้เป็นมืออาชีพเป็นระบบมากขึ้นเราสามารถเช็คสต็อกเช็คของแล้วก็กำหนดรายผลิตได้ว่าเราควรผลิตเท่าไหร่ไม่มีทุนจมอะไรเงี้ยค่ะ
โดยโตโยต้าได้ส่งเจ้าหน้าที่ซึ่งมีประสบการณ์ในด้านระบบการผลิตแบบโตโยต้าและหลักการไคเซนเข้าไปช่วยเหลือธุรกิจชุมชนในลักษณะของการเป็นพี่เลี้ยงทางธุรกิจ
ตอนที่เรามาครั้งแรกเราก็มาดูในเรื่องเจาะลึกปัญหานะครับ มี process มีกระบวนการยังไงแล้วก็ต้องมาดูทั้งหมดก็ใช้ในเรื่องของรู้เห็นเป็นใจเข้ามาจับนะครับ มีสิ่งที่ที่จะต้องปรับปรุงเนี่ยหลายหลายอย่าง ทีนี้เราก็จะใช้ในตัว ห้า เค พี ไอ ที่เข้ามาเป็นเป็นตัววัดจับปัญหา เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องต้องมาทำว่าเราจะทำยังไงอ่ะให้เขาเนี่ยสามารถมองเห็นต้นทุนที่เขาจมอยู่
ทั้งนี้วิสาหกิจชุมชนผลิตและแปรรูปสละอาทิตย์ได้นำองค์ความรู้ในการดำเนินธุรกิจของโตโยต้ามาปรับปรุงการดำเนินงานของธุรกิจตนเองดังนี้ Productivity การเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตโดยนำบอร์ดควบคุมการผลิตมาช่วยวางแผนการผลิต
เมื่อก่อนนะคะเวลาเราผลิตสินค้าแต่ละแต่ละรอบนะคะเราก็จะผลิตล็อตเดียวเป็นล็อตใหญ่ก็จะทำให้มีตัววัตถุดิบเนี่ยเหลือจากการผลิตสะสมไปเรื่อยๆจนเป็นปัญหาพอกพูนขึ้นมาค่ะ
เราก็เริ่มวางแผนในเรื่องของการผลิต ซึ่งที่นี่เวลาผลิตเนี่ยจะเป็น lot size ที่ใหญ่มากทำให้เกิดปัญหา เราก็เริ่มมาทำบอร์ดขึ้นมานะครับ เพื่อให้มีการ วางแผนในเรื่องของการผลิตเป็นรายวัน แล้วก็ในเรื่องของข้อมูลการเข้าในการผลิตสินค้าที่จะออกแล้วก็มีสินค้าคงเหลือ เพื่อจะลด lot size ให้สามารถผลิตเป็น lot size ที่มันเล็กลง ผลิตได้หลายๆแบบในหนึ่งวันนะครับ
หลังจากที่มีบอร์ดเข้ามานะคะก็สามารถวางแผนการผลิตล่วงหน้าได้ค่ะพนักงานก็จะรู้แล้วว่าเราต้องทำปริมาณไซส์นี้ขนาดไหนขนาดไหนทำให้เขาเนี่ยทำงานง่ายขึ้น
Quality การควบคุมคุณภาพของสินค้า โดยกำหนดมาตรฐานสินค้าให้มีมาตรฐานเดียวกัน
เราจะใช้แรงงานคนเป็นส่วนใหญ่นะคะซึ่งเราจะใช้แก้วตวงนะคะในการวัดซึ่งบางครั้งก็ปริมาณที่ได้แต่ละถ้วยละแก้วหรือละขวดเนี่ยค่ะก็คือจะไม่เท่ากันก็คือทำให้มาตรฐานตรงนี้ค่ะจะลดลงไปอะค่ะ
จากปัญหาที่เราเข้าไปดูแล้วก็คุยร่วมกันเนี่ยนะครับก็พบว่าของเสียที่มันที่มันมีจะน้อยนะครับของเสียที่เกิดขึ้นกับการผลิต ทีนี้มันก็มีในเรื่องน้ำเชื่อมที่เราเติมเข้าไปในภาชนะที่เราบรรจุนะครับตักแล้วก็เทเติมลงไปในถ้วย ในแต่ละถ้วยเนี่ยมันไม่เท่ากัน ขณะที่เราเข้าไปแช่นะครับน้ำเชื่อมเนี่ยมันล้นล้นออกมาจากถ้วย และตอนนี้ทางทางวิสาหกิจเนี่ยเขากำลังศึกษาในเรื่องของเครื่องมือที่จะเข้ามาช่วยในการเติมให้มันเป็นมาตรฐานเนี่ยนะครับ
Delivery การส่งมอบสินค้า มีการทำบอร์ด Visualization และ Just in Time
การส่งมอบที่อยู่ในระยะใกล้ๆเนี่ยเราก็สามารถไปส่งเองได้แต่ถ้าเป็นลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดหรือไกลออกไปเราจะใช้ระบบขนส่งของเอกชนนะคะซึ่งปัญหาที่เกิดก็คือเวลาที่ขนส่งเอกชนมีสินค้าเยอะๆเนี่ยเขาก็จะส่งของของเราเนี่ยล่าช้าทำให้สินค้าของเราเนี่ยเสียหายคือเราต้องเคลมสินค้าลูกค้าเต็มจำนวนเคลมครั้งหนึ่งเยอะหลายหมื่นบาทนะคะเพราะเราการันตีอยู่ที่สามวันแต่เขาใช้เวลามากกว่านั้นนะคะ
เราก็นำในเรื่องของบอร์ดเนี่ยมาประเมินในเรื่องของการส่งมอบด้วย เราก็จะมีวันที่เราจะต้องส่งมอบลูกค้าวันไหนรองรับออเดอร์ที่จะเข้ามาได้ด้วยครับในช่วงนั้นก็คุยกันแล้วก็เขาก็หาบริษัทขนส่งใหม่ไปได้บริษัทไปรษณีย์ไทยครับซึ่งเขารับผิดชอบในเรื่องของการขนส่งทั้งหมด
Stock Management การจัดการสินค้าคงคลัง มีการนำ First in First Out มาใช้
ตอนแรกคือเราผลิตล็อตเดียวคือให้เต็มห้องเย็นคือเมื่อเวลาลูกค้าเข้ามาเนี่ย เราอ่ะก็คือต้องมีสินค้าให้ลูกค้าตลอดค่ะคือการวางของแต่ละที่จะมีเจ้าหน้าที่อะค่ะเข้าไปวางสินค้าไว้จัดเรียงไว้แล้วก็เขียนไว้ว่าตรงนี้คือสินค้าประเภทไหนแล้วก็บางครั้งเนี่ยผิดพลาดบ้างอะไรเงี้ยค่ะเช่นสินค้าประเภทที่หนึ่งไปอยู่กับสินค้าประเภทที่สองทำให้การหาเนี่ยจะค่อนข้างลำบากบางทีเราคิดว่าสินค้ามีอยู่ยังเหลือทำให้เราไม่ได้ผลิตสินค้าตัวนั้นเติมเข้าไปทั้งที่ความจริงสินค้าตัวนั้นนะคะหมดแล้วหรือว่ามีแค่น้อยไม่เพียงพอสำหรับออเดอร์ลูกค้าอะไรประมาณนั้นนะคะ
พอลงไปดูจริงๆอ่ะมันไม่ใช่มีปัญหาเฉพาะเฉพาะที่บอกอย่างเดียว มันมีปัญหาในเรื่องของการ first in first out เนี่ยมันยังไม่ดีพอ พอเราเข้าไปเช็คต้นทุนจมเนี่ยเกือบ สองแสนห้าหมื่น บาท แล้วก็ในเรื่องของการหาของลำบากก็เกิดมุดะในการหาใช้เวลาเยอะ เราก็จัดทำเป็นบอร์ดควบคุม การ first in first out ขึ้นมา ผลิตเข้าไปก่อนออกก่อน ผลิตที่หลังขายที่หลัง เราก็จะใช้กำบังชิปนี่นะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของสินค้าแต่ละประเภทอยู่กำบังชิปนี่จะมีหมายเลข แล้วเราก็ทำหมายเลขติดที่ตะกร้าด้วย ซึ่งจะเป็นหมายเลขเดียวกันที่จะเข้าไปใช้ในห้องเย็นทำให้เรา สามารถ first in first out เนี่ยได้ได้สะดวกขึ้น แล้วก็ลดมูดะในการที่บอกว่าเขียนวันวันผลิตนะครับ แปะไปที่ตะกร้า เราจะลดตรงนี้เวลาตรงนี้ลงไป ในเรื่องของมูดะในการหาสินค้ายากเนี่ยเราก็ทำเป็น location layout ขึ้นมา สินค้าแต่ละประเภทเนี่ยมาอยู่ตรงไหนก็ดูจาก location layout และสามารถเข้าไปได้เลย เนื่องจากว่าห้องเย็นเนี่ยมันมีอุณหภูมิติดลบเนี่ยเกือบ สิบแปด องศา พนักงานเนี่ยเข้าไปมีมูดะในการหาของเนี่ยนาน มันก็ไม่ดีต่อต่อสุขภาพของพนักงาน จากที่เคยเข้าไปต่อรอบประมาณ สี่ถึงห้า นาทีกว่าจะได้ของเนี่ยนะครับ ตอนนี้เข้าไปไม่เกิน หนึ่ง นาทีเราก็สามารถได้สินค้าออกมาเพื่อที่จะส่งลูกค้าแล้วครับ
หลังจากเข้าร่วมโครงการโตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์ ลดต้นทุนได้ถึง สามแสน บาทต่อปี
วิสาหกิจชุมชนผลิตและแปรรูปสละอาทิตย์ครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่ได้รับรองเครื่องหมายการท่องเที่ยวเชิงเกษตรครับแล้วก็ได้รับรองโมกเอสด้านการท่องเที่ยวครับ
ต้องขอขอบคุณทางโตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์นะคะ ที่ทำให้ธุรกิจของเราจากที่ต้องปิดตัวเนี่ยค่ะกลับฟื้นคืนตัวแล้วก็ไม่ได้คิดว่าตอนนี้จะต้องปิดกิจการอีกค่ะ ต้องขอขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจเลยค่ะ ที่เข้ามาดูแลให้ค่ะ ถ้าวิสาหกิจชุมชนไหนอะค่ะประสบปัญหาด้านการบริหารจัดการนะคะ ก็คืออยากแนะนำให้ลองเปิดใจให้กับทางโตโยต้าชุมชนพัฒน์ดูนะคะ ให้เขาได้เข้ามาเรียนรู้ศึกษาว่าเรามีปัญหาตรงจุดไหน เขาจะได้เข้ามาช่วยนำประสบการณ์ของทางโตโยต้าที่เขาบริหารบริษัทมาค่ะ ให้มาช่วยในธุรกิจของเขาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์สละลอยแก้วน้ำสละสละสดนะคะ สามารถติดต่อได้ที่สวนสละอาทิตย์นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม สี่ หนึ่ง สี่ หก สาม นะคะ หรือว่าที่เพจลอยแก้วสวนสละอาทิตย์ค่ะ เราเปิดให้นักท่องเที่ยวได้สามารถเรียนรู้สามารถมาพักผ่อนหย่อนใจได้
เราตั้งอยู่ที่ตำบลคลองปราบอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิดทุกวันครับแปดโมงถึงห้าโมงเย็นเที่ยวฟรีชิมฟรีชมฟรีทานให้พอใจเดี๋ยวค่อยซื้อครับ
สิบ ปีโตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์แชร์ความรู้สู่ความยั่งยืน ศึกษาองค์ความรู้โตโยต้าเพื่อนำไปพัฒนาธุรกิจของคุณที่เว็บไซต์และ เฟซบุ๊ก ของโตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์